สวัสดีครับ ก็ขออนุญาตสวัสดีชาวลัคนาหรือว่าราศีพิจิกกันทุกๆท่านด้วยนะครับ กลับเข้ามาพบกันอีกครั้งนะครับ กับเปิดฟ้าส่องดาว EP นี้ก็จะเป็นคำพยากรณ์ประจำเดือน ตุลาคมกันแล้วนะครับ เหมาะสำหรับผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในเรือนของ ราศีพิจิกนะครับ หรือว่าผู้ที่ เกิดอยู่ในราศีพิจิก ซึ่งก็คือระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายน ไปจนถึงวันที่ 15 ธันวาคมนะครับ ก็สามารถที่จะดูและก็อ้างอิง จากคำพยากรณ์ใน EP นี้ได้เช่นกันนะครับ เอาละมาดูกันนะครับกับชาวพิจิกในเดือนตุลาคม 2563 นะครับ ภาพรวมในเดือนนี้ก็ต้องบอกว่ายังคงต้อง เหน็ดและก็ต้องเหนื่อยอยู่นะครับ เพราะว่าเป็นช่วงของการเปลี่ยนแปลง นะในหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง แต่ก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะครับ มั่นคงขึ้น อย่างเป็นที่แน่นอนเลยละนะสังคมคุณก็จะถูกเปิดกว้างมากขึ้น โอกาสทำเงินนะครับ หรือว่าช่องทางในการ ทำมาหาอาชีพทำมาหารายได้นะครับ ก็จะมีหลากหลายเพิ่มเติมมากขึ้นกว่าเดิมนะชาวพิจิกนะเป็นคนขยันไม่กลัวงานอยู่แล้วนะครับ ที่ผ่านมาสังคมถูกปิดกั้น ทำให้การดำเนินการในทุกๆสิ่งทุกๆด้านนั้นถูกติดขัด ไปเสียทุกอย่างนะครับ แต่ก็พอ พระราหูเนี่ยท่านย้ายปุ๊บนะครับ ดาวพระเสาร์แล้วก็ดาวพระพฤหัสนะครับ ดาวสังคมกับดาวการเงินท่านก็จะกลับมาเดินเป็นปกตินะครับ นับจากนี้ไปอีก 1-2 ปีนะชาวพิจิกเนี่ยสามารถที่จะตั้งหลักปักฐานกันได้เลยทีเดียวนะ นี่บอกเอาไว้ก่อน ฉะนั้นนะครับ ขยันเข้าไว้นะการที่พระราหูเป็น7ต่อดวงชะตาเนี่ยทุกราศีเขากลัวกันนักกันหนานะครับ นะเกิดมาเนี่ยเป็นดวงร้าวเป็นดวงพินทุบาท แต่สำหรับชาวพิจิกนั้นนะครับ จะได้รับข้อยกเว้นจากกฎเกณฑ์ทางดวงดาว เฉพาะราศีพิจิกเท่านั้นนะครับ กีตะสัตตะต้องภูมิเมนอสุรินองเกณฑ์ท่านกล่าวไว้ แม้นชาติเวรตัวจะอัปรักษ์ก็ดี คุณนั้นก็จะยังแสดงให้เกิดยศนั้นเสมอพง <laughs> นะผมกำลังจะบอกว่าอย่างนี้นะครับ ช่วงที่พระราหู ท่านอยู่ตรงนี้นะครับยาวไปจนถึงปี 65 นู่นละประมาณเดือน มีนาเมษานะครับ พยายามอย่าลุยเดี่ยวนะครับ ให้หาคู่หุ้นส่วนนะครับ ให้หาบัดดี้ร่วมกันทำ ประกอบธุรกิจนะครับ โดยเฉพาะคนใกล้ตัวหรือว่าคนในบ้านยิ่งจะดีนะครับ ผลประโยชน์ต่างตอบแทนซึ่งกันและกัน หากเป็นคู่ครองกันแล้วเนี่ยยิ่งดีไปใหญ่นะครับ เพราะว่าเรือร่มในหนองทองมันจะไปไหนซะละ <laughs> นะครับ ที่พูดอย่างนี้ก็เพราะว่านะครับท่านจะได้มีเพื่อนคู่คิดแล้วก็มีมิตรคู่ส่งเสริมซึ่งกันและกันนะโดยเฉพาะกับอีกฟากฝั่งหนึ่งเนี่ยเป็นคุณกับตัวท่านค่อนข้างที่จะมากเลยทีเดียวนะครับเขาจะคอย support แล้วก็คอยช่วยเหลือผลักดันให้กำลังใจอยู่ตลอดเวลานะครับ แต่จุดที่ต้องระมัดระวังกันจริงๆก็คือตัวของชาวพิจิกเองนั่นแหละ <laughs> นะพระราหูอยู่ในจุดนี้เนี่ยเป็นจุด เป็นคุณก็จริงอยู่นะครับได้เกณฑ์จีตะเกณฑ์ก็จริงอยู่แต่ว่าพระราหูนะท่านไม่ใช่ดวงดาวท่านเป็นจุดคลาดบนท้องฟ้านะครับเปรียบดังเสมือนตัวมอดสัตวาที่คอยช้อนชัยกัดกินให้สูญสิ้นส่วนทั้งหลายอยู่นะครับก็คือคอยบดบังแสงอยู่นะ ในเคสของชาวพิจิกเนี่ย ท่านก็จะมาเล่นงานในระบบความคิดนะครับความอยากที่จะได้ใคร่ที่จะมีมากเสียจนเกินเหตุเกินไปนะครับ ทุกเรื่องก็ต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับ ในเรื่องของการงานผลประโยชน์นั้น ก็เช่นกันนะครับทำไปเยอะก็หวังเอาไว้มากนะมันจะเป็นอย่างนี้แหละ พอผิดหวังขึ้นมาก็ทำให้ตัวเองนั้นเฟลหรือว่าดาวลงนะครับเกิดความท้อแท้หมดกำลังใจหมดแรง นี่แหละถึงเป็นสาเหตุที่ต้องบอกว่าต้องทำงานเป็นทีมแล้วก็มี buddy นะครับจะได้มีคนคอยเตือนสติหรือว่าคอยช่วย support ช่วยเหลือในยามเวลาที่เรา พลาดพลั้งนะครับ ในเรื่องของความรักเองก็เช่นกันนะครับหากคุณนั้นมีคู่อยู่แล้วแต่ว่ามักมากเสียจนเกินไปนะ ปัญหามันจะตามมาแน่ๆล่ะครับการพนันขันต่อเองก็เช่นกันนะครับ การที่พระราหูท่านมาอยู่ในจุดนี้เนี่ยท่านจะส่งโชคลาภมาให้ท่านอยู่เป็นเนืองๆนั่นแหละครับมาร่อตาร่อใจแต่ถ้าหากท่านนั้นโลภมากเสียจนเกินไปนะครับอยากจะได้มากๆมันมีเกณฑ์เสียมากกว่าได้นะแล้วก็แถมมีการ เกณฑ์การติดพนันแบบงอมแงมกันเลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็ต้องหยิบยกเอามาเล่าให้ฟังเอามาเตือนให้ฟังกันก่อนนะเพราะว่าเกณฑ์นี้มันอยู่กันแบบยาวๆเลยนะเพราะว่าพระราหูท่านยกย้ายมาในจุดนี้เนี่ยมีผลไปอีก 1-2 ปีกันเลยทีเดียวนะครับก็ระวังในจุดที่ผมเตือนเอาไว้นะครับในส่วนของพระราหู ก็มาเจาะลึกลงนะครับในเดือนตุลาคมดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะดาวอังคารดาววาสนาดาวใจของชาวพิจิกเนี่ยนะครับยังคงกุมกันอยู่กับดาวมฤตยูนะในเรือนอรินะครับราศีเมษธาตุไฟ แล้วก็กำลังจะพากันเดินถอยหลังนะครับช่วงตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่9ตุลาคมเนี่ยนะระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ของตัวเองให้ดีนะครับหงุดหงิดง่าย ปี๊ดแตกระเบิดอารมณ์ค่อนข้างที่จะ รุนแรงเลยทีเดียวนะครับซึ่งปกติแล้วในชาวพิจิกก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะสุขุมนุ่มลึก นะถ้าไม่จวนตัวจริงๆเนี่ยนะไม่โวยวายหรอกนะ ความอดทนความอดกลั้นความเก็บกดเนี่ยมีค่อนข้างที่จะสูงอยู่นะครับแต่เนื่องจากพระอังคารท่านเนี่ยครองอยู่ในเรือนอรินะครับแถมเป็นเกษตราธิบดีมีกำลัง มั่นใจในตัวเองเสียจนเกินไปนะครับ ด้วยปัญหาต่างๆนานาที่กำลังสุมหัวอยู่นะครับหรือว่าแบกรับมานานเนี่ยมฤตยูเนี่ยมันกุมอยู่นะครับก็อาจจะถึงคราวที่ต้องปลดปล่อยก็เป็นไปได้ในช่วงนี้นะครับ และที่สำคัญนะครับค่อนข้างที่จะดื้อด้วยนะ เชื่อถือเชื่อมั่นแต่ตนเองเป็นหลักนะครับคำแนะนำจากคนใกล้ตัวหรือจากคนอื่นเนี่ย ถือเป็นรองหมดนะครับก็ต้องระมัดระวังเหตุการณ์ปะทะคารมด้วยนะครับกับคนใกล้ตัวเนี่ยเขาจะอยู่ยากนะอีกอย่างช่วงนี้การขับรถขับลาก็ให้ระมัดระวังกันด้วยนะครับ ตรวจเช็คสภาพให้ดีนะ อาจมีอุบัติเหตุหรือว่าเหตุขึ้นเกิดขึ้นจากนะครับ 1ความใจร้อนของตัวท่านเองหรือว่าการวางแผนในการเดินทางหรือการตัดสินใจผิดพลาดอะไรบางอย่างบางประการนะครับ2นะครับอุปกรณ์หรือว่าอะไรที่อยู่ในรถนั้นอยู่ในลักษณะที่ไม่สมบูรณ์พร้อมใช้งาน 100% นะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะพอผ่านเข้ามาวันที่10ตุลาคมเป็นต้นไปนะครับดาวพระอังคารดาววาสนาของท่านเนี่ยก็จะถอยหลังโยกย้ายข้ามเข้ามาอยู่ในเรือนของราศีมีนธาตุน้ำกันแล้วนะครับก็คือเป็นเรือนปุตตะนั่นแหละแล้วก็จะยังคง อยู่ตรงนี้ยาวไปเลยนะครับจนถึงนู่นแหละปลายปี เดือนธันวานะครับวันที่24นู่นแหละ เป็นยังไงล่ะครับทีนี้ โอ้โห ช่วงตั้งแต่ประมาณนะครับปักหลังของกันยามาแล้วนะครับ <laughs> โดนมาเยอะ จิตใจมันฟุ้งซ่าน นะกลับมาตั้งหลักกันก่อนดีไหมนะกลับมาสงบจิตสงบใจกันก่อน ช่วงนี้อาจจะมีฟิลอยากจะเข้าวัดไหว้พระสวดมนต์ขอพรนะครับให้ชีวิตนั้นมีการเริ่มต้นใหม่หรือว่ามีการ reset restart ใหม่เกิดขึ้นนะครับหรือไม่ก็อาจจะสวดมนต์อยู่ที่บ้านนั่นแหละให้จิตใจมันสงบขึ้นนะ <laughs> ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยแหละครับเพราะว่าช่วงตั้งแต่ประมาณวันที่10ไปจนถึงวันที่16ตุลาคมเนี่ยนะครับ ดาวพระอังคารกับดาวพระอาทิตย์เนี่ยเล็งกันเป็นยังไงล่ะครับมีปัญหากับตัวเองนะครับขัดแย้งกับตัวเองทำอะไรก็ตัวเองก็เดือดร้อนนะครับชนนั่นชนนี่ตำนั่นตำนี่ไปหมดกำลังจะเป็นช่วงที่จัดระเบียบให้กับตัวเองนะครับจัดสรรเวลาบริหารนะครับให้มันเข้าร่องเข้ารอยเป็นช่วงที่ถึง แม้ว่าดาววาสนาจะเดินถอยหลังก็จริงอยู่นะครับแต่คุณกลับจะมีความหวังเกิดขึ้นในช่วงนี้นะครับหรือว่าอาจจะได้เห็นสัญญาณอะไรดีๆสักอย่าง อย่างน้อยก็ดีกว่าที่ผ่านๆมาอย่างแน่นอนล่ะครับ สังคมนั้นเองก็จะถูกเปิดกว้างมากขึ้นอย่างที่บอกได้กล่าวมาแล้วอาจจะได้เดินทางไปไปมาๆอยู่บ่อยครั้งด้วยนะครับในช่วงนี้นะครับเพราะว่าในเรื่องของเกี่ยวกับงานนี่แหละครับอาจจะได้พบ คู่หุ้นส่วนหรือว่าร่วมทำงานร่วมทำธุรกิจด้วยกันนะครับโลกใบใหม่ของการงานที่คุณไม่เคยย่างกายเข้ามาก่อนจะกลับถูกเปิดออกนะครับจะมีคนคอยช่วยเหลือแล้วก็มีคนนำพาคุณเป็นอย่างดีแต่ว่านะครับคุณอาจจะต้อง จริงจังกันหน่อยนะกับงานนี้ในช่วงนี้นะครับทุกอย่างอาจจะต้องลงมือเองจัดสรรเองบริหารเองหรือเข้าไปควบคุมด้วยตัวเองนะเพราะที่ผ่านมาเนี่ยรู้สึกว่ามันจะเป็นปัญหาอยู่นะครับในเรื่องของการบริหารหรือว่าการดูแลนั้นไม่ทั่วถึงหวังพึ่งแต่บุคคลอื่นหรือว่าช่วยเหลือบุคคลอื่นหรือว่าไหว้วานให้คนอื่นทำมากเสียจนเกินไปนะครับหรืออาจจะเป็นช่วงที่ ท่านนั้นจะหันกลับมาหยิบหรือว่าได้งานโปรเจกต์เดิมๆทำต่อนะครับหลังจากที่มีการพักไปวางไปในช่วงระยะเวลาหนึ่งที่ผ่านมาก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ดูแล้วการงานเองก็ยังคงจะวุ่นวายอยู่นะครับแต่ว่ามันก็มีแนวโน้มส่วนรวมนะครับ ความมั่นคงการเจริญเติบโตทางหน้าที่การงานหรือว่าทางธุรกิจของเราเนี่ยเดินหน้าไปได้เรื่อยๆอยู่นะครับก็อย่างที่บอกไปแล้วนั่นแหละสังคมอาจจะ ถูกเปิดกว้างมากขึ้นคุณจะได้พบปะและติดต่อประสานงานกับผู้คนเพิ่มมากขึ้นโลกทัศน์วิสัยทัศน์การงานหรือว่าการมองในด้านทางธุรกิจก็จะเปิดกว้างมากขึ้นนะครับคุณอาจจะได้เห็นช่องทางการงานใหม่ๆแต่ดูแล้วมันก็ใหม่สำหรับคุณจริงๆนั่นแหละครับนะ ควรที่จะค่อยๆก้าวเดินแล้วก็ศึกษาไปนะครับอย่าเพิ่งใจร้อนอย่าเพิ่งรีบร้อนไปนะมีเวลาอีกนานอยู่อย่างไรก็ตามนะครับงานทางไกลหรือว่าการติดต่อระหว่างประเทศหรือว่ากับชาวต่างชาติจะโดดเด่นค่อนข้างที่จะมากเลยทีเดียวนะหรือหากมีการค้าขายพยายามนะครับนำพาตัวเองหรือว่าสินค้าของคุณเนี่ยเข้าสู่โลกออนไลน์ให้ไวให้เร็วนะครับ <laughs> แล้วท่านจะเห็นถึงความแตกต่างระหว่าง หลังทำกับก่อนทำเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะ จริงๆแล้วผมเน้นเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะมากแทบทุกราศีเลยนะครับในเรื่องของโลกออนไลน์นะ เพราะว่าพระราหูนั้น ปีนี้พอท่านย้ายเข้ามาอยู่ในราศีพฤษภนะครับแทบจะเป็นคุณต่อทุกราศีเลยนะครับมันบ่งบอกถึง โลกได้ คล้อยเข้าสู่โลกาวิวัฒน์โซเชียลออนไลน์เต็มตัวกันแล้วนะครับ รูปแบบทางธุรกิจต่อจากนี้จะเปลี่ยนไปนะต่อให้ธุรกิจแบบเดิมก็ตามแต่ละนะครับแต่ว่าลักษณะการดำเนินการ ก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไปอย่างแน่นอนนะครับคนเฒ่าคนแก่หรือว่าคนที่ ไม่มีคนสมัยใหม่คอยช่วยเหลือช่วยคิดปรับปรุง ผมว่าไปยากแน่ๆครับก็พยายามเตรียมรับมือให้ดีนะครับให้พยายามสังเกตแล้วก็ศึกษา การทำงานในรูปแบบใหม่ๆเอาไว้นะครับ ส่วนจะต้องพลิกแพลงยังไงนั้นคุณมีคนคอยช่วยเหลืออยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะคนใกล้ตัวนี่แหละหรือว่าคนที่ เขามีส่วนได้ส่วนเสียมีผลประโยชน์ร่วมกับคุณนะครับก็คือหุ้นส่วนธุรกิจนั่นแหละครับ แต่ในเดือนตุลาคมนี้นะครับก็เริ่มที่จะมีการขยับขยายกันแล้วล่ะแต่ว่าเพิ่งจะมีการริเริ่มหันหัวเรือ <laughs> ค่อยๆเป็นค่อยๆไปกันนะครับชาวพิจิก หรืออาจจะเป็นในลักษณะแบบนี้ก็ได้นะครับกับท่านที่มีงานประจำทำอยู่แล้วในส่วนของคุณคุณก็ทำไปละนะแต่พอเลิกงานกลับมาบ้านนะครับ ก็กลับมาช่วยงาน คนทางบ้านต่อนะครับอาจจะเป็นกิจการของแฟนของคู่หรือว่าของพ่อแม่คนในบ้านก็เป็นไปได้นะครับแต่ว่าประโยชน์นั้นเป็นส่วนรวมนะครับได้รับผลประโยชน์ทั้งสองฝ่าย <laughs> นะครับ ก็จะเด่นเหมือนกันนะครับเพราะว่าดาวพุธถอยหลังนั้นดาวศุกร์เองก็มาอยู่ในเรือนของการงานแล้วเดินหน้าเข้าสู่ ภพลาภะอย่างรวดเร็วนะครับ งานที่เป็นในลักษณะของการอยู่เบื้องหลังนะครับหรือว่าคอยสนับสนุน คอยผลักดันเป็นแบ็ค คอยหนุนหลังให้หุ้นส่วนธุรกิจของคุณหรือว่าคู่ชีวิตของคุณนั้นเขาออกหน้านะครับก็จะเป็นการดีอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ <laughs> นะ ส่วนการเงินนั้นนะครับดาวการเงินกลับมาเดินเป็นปกติตั้งแต่ช่วงปักหลังของเดือนกันยามาแล้วล่ะครับแถมยังอยู่ในตำแหน่งที่เรียกได้ว่าเกษตราธิบดีมีความแข็งแกร่งแข็งแรงอีกด้วยก็ต้องบอกว่าดีมากๆเลยล่ะครับอาจจะหายใจหายคอได้ทั่วท้องมากขึ้นแล้วนะครับในเดือนตุลาคมนี้ มีโอกาสนะครับรับรายได้จากหลากหลายช่องทางโดยเฉพาะพวกงานเสริมหรือว่า รับเป็นผู้ช่วยเป็นพาร์ทไทม์เนี่ยโอ้ยเด่นมากๆก็ต้องบอกอย่างนี้แหละครับให้เอาไปสังเกตดูเถอะผู้ที่มี ความสัมพันธ์หรือว่าใกล้เคียงกับงานประเภท Grab Bike หรือว่า Food Panda เนี่ยพวกนี้นะครับไม่ต้องพูดถึงละอาจจะบริหารวุ่นวายกันหน่อยแต่มันได้ก็แล้วกันละ <laughs> นะครับ และการที่ดาวพันธุเนี่ยเล็งไปยัง ลัคนาจุดเกิดนะครับแบบนี้คุณลองมองดูตัวคุณเองเถอะค่อนข้างที่จะหิวเงินมากเลยทีเดียวนะครับช่วงนี้อยากที่จะสร้างหลักปักฐานเต็มทีแล้วนะครับมันมีความหวังอยู่ในนั้น อะไรที่มีให้ทำนะครับขอแค่ให้ได้ตังค์เอาหมดละครับ ทำไปหมดนะครับไปกับเพื่อน ไปด้วยกันทำงานด้วยกันนะครับถึงแม้ว่ารายรับรายจ่ายนั้น มันอาจจะยังคงใกล้เคียงกันอยู่ในช่วงนี้นะครับแต่ก็ อย่าได้ไปคิดมากอย่าได้ไปกังวลมากจนเกินไป ถึงรายรับนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพระราหูท่านก็จะส่งผลอย่างที่ผมได้เตือนมาแล้วนะครับให้ก้มหน้าก้มตาทำไปเถอะนะครับให้คิดแต่เรื่องของงานบริหารเวลาให้พอก็แล้วกันเรื่องรายได้นั้นวางเอาไว้ก่อนถึงยังไงผมก็มองว่าตุลาคมนี้นะครับ หลังจากหักลบกบหนี้แล้วรายรับของคุณน่าจะเป็นบวกกว่าเดือนที่ผ่านๆมาอยู่แล้วนะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนั้นนะครับดาวมรณะไปเป็นวินาศแต่ว่าเดินถอยหลังนะครับเข้าสู่ภพลาภะ ตัวคุณเองก็ยังเป็นอริอยู่กับ มฤตยูนะครับแล้วก็ยังเดินถอยหลังอีกด้วย ปวดเศียรเวียนเกล้าปวดหัวนะครับอาจจะไมเกรนหรือว่าประสาทรับประทานก็ได้นะครับในช่วงนี้ <laughs> คิดมากวิตกกังวลพยายามทำสมาธิหรือว่าเข้าวัดทำบุญทำให้จิตใจนั้นเย็นลงบ้างนะครับกับอีกจุดที่จะเตือนนะครับอาจจะต้องระมัดระวัง โรคเกี่ยวกับช่องปากช่องคอช่องท้องระบบย่อยอาหารพวกนี้นะครับ อย่างที่ได้บอกนั่นแหละครับเกณฑ์การเดินทางการขับรถนั้นบ่อยมากขึ้นอาจจะขับรถนั่งนานๆระบบย่อยอาหารอาจทำงานผิดปกติก็ได้นะครับนะเวลากินอาหารก็พยายามกินอาหารที่มันมีกากใยเยอะๆนะครับพวกย่อยยากๆก็ ให้ระวังระวังเอาไว้นะครับหรือว่าอาจจะหาเวลาไปออกกำลังกายให้มากขึ้นนะครับ วันวันหนึ่งอาจจะมีเวลาน้อยก็ออกน้อยตามเวลาที่มีนั่นนะครับแต่ว่าก็ขอให้สม่ำเสมออยู่เป็นประจำนะครับก็จะช่วยได้เยอะเลย ส่วนเรื่องของชีวิตส่วนตัวหรือว่าคู่ครองคนรักนั้นนะครับตุลานี้เด่นมากๆในส่วนของความรักทั้งคนโสดแล้วก็คนไม่โสดนะครับ คนโสดนั้นนะครับหลังวันที่9ตุลาคมเป็นต้นไปนะครับมีโอกาสได้พบได้เจอกับคนถูกอกถูกใจเข้านะครับนี่แหละจากการเดินทางประสานงานหรือว่าทำงานอาจจะในที่ทำงานของคุณหรือว่าคุณไปติดต่องาน ไปดีลงานไปเจรจางานแล้วไปเจอกันนะครับแถมมีโอกาสที่จะได้เลือกแบบหลายๆคนด้วยนะเวลามันมาโอกาสมันมามันก็จะเข้ามาพร้อมๆกันให้เราได้เลือกได้สรรนะครับ แล้วก็จะเป็นไปในลักษณะของ น้ำมันกับไฟเสียด้วยคือมี ลักษณะของการพูดคุยกันอยู่แค่แป๊บเดียวนะเดี๋ยวก็อาจจะมีการโชเดโบบากันแล้วโอ้ยนะครับมีโอกาสสานสัมพันธ์กันไปแบบยาวๆด้วยก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีอาจจะเป็นฝั่งคุณช่วยเขาหรือเขาช่วยคุณก็ได้นะครับแต่ว่าผลประโยชน์มันลงตัวกันนะแต่ระวังนะครับหากยังไม่พร้อมป้องกันให้ดีๆนะมีโอกาสได้เด็กมาเลี้ยงแบบไม่ได้ตั้งใจด้วยนะครับก็ต้องบอกอย่างนี้ ส่วนคนมีคู่นะครับนะตั้งแต่พระราหูท่านย้ายเนี่ย เอาใจเขาเข้าไว้นะครับพยายามอย่าไปมีปัญหากับเขาเพราะว่าเขาคือหลักเขาคือฐานคือความมั่นคงของคุณนะครับอย่างน้อยก็นับจากนี้ไปอีก 1-2 ปีเขาจะเป็น เสาหลักให้กับคุณนะครับเป็นผู้พยุงคุณนะ หรือถ้าหากคุณเป็นผู้นำเขาก็อาจจะเป็นคนคอยแนะนำคนคอยเตือนคอยให้กำลังใจให้คำปรึกษาถ้าเขาเป็นผู้นำเขาก็จะเป็นคนนำพาคุณเองนั่นแหละครับอย่าพยายามไปหาเหาข้างนอกมาใส่หัวให้เกิดข้อพิพาทกันเกิดขึ้นนะครับจากที่เขามีพลังงานอยู่จำกัดที่จะช่วยเหลือคุณเนี่ย แต่เขากลับเอาต้องเอามาแก้ไขในปัญหาที่คุณก่อด้วยเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องเนี่ยนะโอ้ยเสียดายโอกาสมากๆเสียดายเกณฑ์ของดวงดาวมากๆที่มันเกิดขึ้นนะไม่รู้อีกกี่สิบปีเกณฑ์แบบนี้ถึงจะวนกลับมาอีกครั้งนะครับ แต่ว่าโดยรวมๆแล้วนะครับในเรื่องคู่ของคนมีคู่กับคู่ก็จะกลับมาชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้อยู่เหมือนเดิมนะครับยังคงจี้จ๊ะจ๊ะจ๋ากันอยู่ในเดือนตุลาคมนี้นะ เอาล่ะก็ขอฝากกันเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับขอบพระคุณมากๆสำหรับติดตามรับชมรับฟังจนถึงตอนนี้นะครับยังไงก็ รบกวนช่วยกดไลค์ Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับกระผมด้วยนะครับและหากจะช่วยแชร์ให้ด้วยก็จะขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยแหละครับ ตุลานี้นะครับต้องทำงานเป็นทีมจัดสรรบริหารให้ดีนะครับแล้วก็ต้องดูแลตรวจตาด้วยตัวเองห้ามฝากใครนะครับ มันมีโอกาสเสียหายจากการโดนแอบแทะเล็มจากบริวารของคุณอยู่ก็ต้องบอกกันตรงๆอย่างนี้แหละครับ คำพูดก็ต้องให้กำลังใจกันเอาไว้นะครับนะรู้แล้วว่าฝั่งของชาวพิจิกเองเนี่ยก็แบกมาเยอะนะครับรับมานาน แต่ว่านับจากนี้ไปคุณลุยเดี่ยวไม่ได้แล้วนะครับดวงดาวที่ท่าน มาแบบนี้นะถ้าลุยเดี่ยวเนี่ยคุณจะเหนื่อยมากเลยทีเดียวนะครับต้องทำงานกันเป็นทีมเป็นภาคส่วนมิตรไมตรีเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะมอบให้แก่กันนะครับรักษาน้ำใจกันเอาไว้ ผมอยากจะให้ฝืนอดทนขึ้นอีกนิดหนึ่งนะครับอย่างน้อยก็ช่วงต้นเดือนนะครับ ที่มันมีโอกาสหัวจะร้อนแล้วก็ระเบิดอยู่นะครับการใช้เงินเกินตัวหรือว่าลงทุนใหญ่ๆในตุลานี้ก็ควรที่จะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ อย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งร้อนนะค่อยๆเดินค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆก้าวนะครับอนาคตสวยแน่นอนนะสวัสดีครับ